สิบใบเพื่อหวังผล ไป จังหวะนี้เนี่ยเราล็อกกับเกมไว้แล้วนะครับนะว่าเราต้องได้สีม่วงนะเอ๊ะต้องต้องได้สีทองนะ มาสีทองอ่ะมันต้องมาแล้วจังหวะนี้นะไปเลย มาครับจังหวะนี้นะ มาหรือเปล่าเฮ้ยมาวิเฮ้ยกี่ทองอ่ะหนึ่งทองนะขอหินปลุกตื่นสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับในคุงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าตลอดไปนะครับอ่ะวันนี้ก็ไม่ได้มาอยู่ใน ไอ ดี ตัวของตัวเองนะครับวันนี้มาอยู่ ไอ ดี ของคุณเอิร์ธเจตนะครับหรือว่าพี่เจตของเรานั่นเองนะครับนะที่เราชอบเอา ไอ ดี ทางด้านของอ่าข้าวหอม เค เค ไปตีนะครับนั่นก็คือเป็น ไอ ดี นี้เลยนะครับนะโอเคครับวันนี้พี่เจตก็ฝากผมมาสุ่มทางด้านของอ่าแป๊บหนึ่งนะครับนะอย่าเป็นทางด้านของอ่ากิจกรรมใหม่ที่เข้ามาวันนี้นะครับก็เป็นอ่าสุ่มตั๋วแดงมีการันตีนะครับนั่นก็คือสองร้อยยี่สิบใบนะครับนะถ้าสุ่มสองร้อยยี่สิบใบนี่คือเราจะได้เป็นทางด้านของอ่าเลือกตัวละครหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือมีโกเกสึร่างหนึ่งอะตอมิกร่างหนึ่งปู่บอมร่างหนึ่งอัศวินจักรกลร่างหนึ่งนะครับนะแนะนำเลยคือเอาปู่บอมนะครับดีสุดนะนี่ส่วนมีไอเทมเฉพาะสามตัวด้วยนะครับนั่นก็คือมีเป็นอ่าของโกเกสึอะตอมิกแล้วก็บอมแล้วก็อัศวินจักรกลนะครับนะแล้วก็มีเป็นหินอ่าเลือกหินฮีโร่นะครับกับปีศาจนะโอเคส่วนสุ่มสองร้อยใบนี่คือได้เป็นตัวแดงอีกสามใบนะครับนะแล้วก็ได้เป็นอ่าเพชรสีสันนะครับนะเอาไปแลกของได้ใบนี้ด้วยนะครับนะยี่สิบห้าใบโอ้มีตั๋วม่วงระหว่างระหว่างทางด้วยนะครับนะสองใบโอ้โหเว้ยของรางวัลนี่คือน่าโดนมากเลยนะครับนะมีทั้งตั๋วแดงแจกมีทั้งโอ้โหกล่องนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับนะโอเคกิจกรรมนี้คืออยู่ทั้งหมดยี่สิบเก้าวันนะครับนะใครมีตั๋วแดงดองไว้ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับนะสองร้อยยี่สิบใบได้การันตีนะครับนะส่วนอันนี้ก็เป็นอ่าแพ็คกำลังเสริมนะครับก็ได้เป็นอ่าถุงเอาไปสุ่มตั๋วนะครับนั่นก็คือมีตั๋วอะไรบ้างอ่ะน่าจะเป็นตั๋วเหลืองกับตั๋วแดงนะครับสองใบนะคือสุ่มได้ทุกวันนะครับนะส่วนนี้ก็เป็นอ่าแพ็คนะครับนะเป็นแพ็คที่แปดร้อยแปดสิบแปดเพชรได้เป็นตั๋วแดงห้าใบแล้วก็เป็นตั๋วเหลืองเจ็ดใบนะไอ้ห้าใบนะครับนะก็สามารถซื้อได้เลยนะครับคนที่มีเพชรเหลือๆนะส่วนสุลต่านก็แน่นอนนะครับนะสุลต่านนี่คือเขาจัดอันนี้อยู่แล้วแหละนะได้เป็น ห้าพันหกร้อย เพชรแล้วก็ตั๋วแดงสามสิบห้าใบนะครับนะสำหรับคนที่มีตังค์เหลือก็จัดไปเลยนะครับนะอ่าโอเควันนี้เราจะมาส่งทั้งหมดสองร้อยยี่สิบใบนะครับนะตอนนี้เรามีตั๋วแดงอยู่ทั้งหมดสองร้อยสิบแปดใบนะครับมีตั๋วม่วงอยู่ทั้งหมดสิบใบนะครับนะโอเคไปเลยเดี๋ยวเราไปลุยเลยแล้วกันนะครับนะวันนี้ก็มีเป็นทางด้านของอ่ากิจกรรมปู่บอมเข้ามานะครับนะเป็นตัว ยู อาร์ ตัวใหม่นะครับประจำเดือนนี้นะเป็นปู่บอม ยู อาร์ นะครับนะสำหรับคนที่ถามว่าพี่ครับสุ่มห้าสิบใบเอาปู่บอมร่างหนึ่งมาเป็นคอดีไหมสำหรับผมผมไม่แนะนำนะครับนะหลายๆคนก็คือไม่แนะนำเหมือนกันนะครับเพราะว่าห้าสิบใบนี่คือเราดองเกือบเดือนเลยนะครับนะเอาเอามาแลกกับแค่ห้าสิบใบกับปู่บอมนี่คือไม่คุ้มนะครับนะแนะนำไปสุ่มตั๋วแดงเอาดีฝ่านะครับปู่บอมนะเซิร์ฟใหม่ๆอ่ะ โอเคนะครับวันนี้ก็มีเป็นอ่า ตั๋ว มีตู้ rate up มาใหม่นะครับเป็นตู้โกเอเซอร์นะ rate up โกเอเซอร์แต่ว่าตัวไหนนี่คือสามารถสุ่มได้ทุกตู้นะครับจะสุ่มตู้ไหนก็ได้นะเป็นตู้ปกติก็ดีนะครับเพราะว่ามีตัวจำกัดเยอะนะ โอเคก็มีตัวจำกัดเยอะดีนะครับนะแถมเราจะต้องมาตามล่าตัว ดวงเนี่ยนะครับเมโนซ่านะเพราะว่าหายากมากเลยนะครับไอตัวงูนี่นะเราเปิดไม่ได้สักทีนะ อ่าโอเคเดือนนี้ก็มีกิจอ่ามีอ่าโค้ดใหม่มานะครับนะเดี๋ยวผมขอพิมพ์แป๊บนึงนะครับนะมีโค้ดใหม่เดือนนี้นะครับนะ โอ พี เอ็ม ยี่สิบอ่ะแป๊บนึงนะพิมพ์ไม่ติด <laughs> เอ้า อ่าโอเคเป็น โอ พี เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ พี อาร์ เอ๊ะใช่หรือเปล่านะ เอ พี อาร์ หรือเปล่าน่าใช่นะครับนะ อ่าใช้ไปแล้วนะครับ เอ พี อาร์ นะ โอ พี เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ็ม พี อาร์ นะครับเดี๋ยวผมเขียนท้ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับนะ โอเคก็ได้เป็นทั้งหมดตั๋วอ่าได้เป็นตั๋วแดงเอ้ยไม่ใช่ตั๋วแดงดิได้ตั๋วม่วงหนึ่งใบแล้วก็ได้เป็นอ่าเพชรสองร้อยนะครับไอ้โค้ดเมื่อกี้นะเป็นโค้ดประจำเดือนนะครับนะ โอเคมาครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเราขอลุยแล้วกันนะครับนะมีตั๋วแดงทั้งหมดสองร้อยสิบแปดใบตั๋ว ม่วงเดี๋ยวค่อยสุ่มตอนสุ่มตั๋วแดงเสร็จนะครับมา ลุยเลยแล้วกันนะครับนะโลแรกมา จังหวะนี้เนี่ยสิบใบแรกนะครับนะ มาดูกันว่าเราจะได้หมดกี่ทองนะครับสองร้อยยี่สิบใบนะ ไปเลยครับจังหวะนี้กดต่อยไปเลยนะ บึ้มเขาให้จังหวะนี้ เฮ้ยมาถึงปุ๊บสี่ทองเลยนะครับนะอุ้ยสองทองด้วยไงเป็นไงตัวอะไรเอ่ยจังหวะนี้นะครับนะ ได้เป็น อ่าเป็นแบบนี้นี่เองตัวอะไรอ่ะ <laughs> เป็นเด็กดอกล่างหนึ่งนะครับนะ อ่ะโอเคตรงเป็นตัวอะไรเอ่ย ปื้มเขาให้ ฉัน อ่าตัวอะไรอ่ะฉันยอมรับแค่ผู้ที่แข็งแกร่ง โอ้ตอมีคิดตึมไง โอ้โห มาถึงปุ๊บก็ได้สองทองแล้วนะครับนะโอ้โหตึงๆเลยนะครับนะ โอเคมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ผมจะได้หมดกี่ทองนะ มาครับใครคิดว่าผมได้กี่ทองก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมไปตามกดหัวใจให้นะ ใครเดาถูกก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับนะ ไปลุยเลยแล้วกันนะครับโลสองนะผมคิดว่าไม่น่าทองติดต่อนะ อ่ะโอเคก็เป็นอย่างที่คิดนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดได้ทองติดต่อก็เกินไปนะ อ่ะได้เป็น combo infinity มานะครับนะโอเคไม่ได้มีอะไรอยู่ในกะลา ไป โลที่สามครับลุยต่อเลยแล้วกันนะ มา จังหวะนี้ไซตามะว่ายังไงไปเลย คนอื่นสุ่มตัวดำเราสุ่มตัวแดงนะ ก็ยังเป็นสีม่วงอยู่นะครับนะไม่มีอะไรอยู่ในกะลา อ่ะมาดูกันว่าเป็นตัวอะไร ได้เป็นอ่านักมายากลนะครับอ่ะโอเค ไปครับลุยต่อเลยแล้วกันนะ มาจังหวะนี้โลที่สี่นะครับมาดูกันว่าจะได้สีทองหรือเปล่านะ ไปเลยจังหวะนี้สีทองว่ายังไง บึ้มเขาให้ เป็นสีม่วงนะครับนะไม่มีสีทองอ่ะไม่เป็นไรแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้เราได้อ่าทองติดต่อไปนะสองทองในหนึ่งโลนะ ได้เป็นแทงท็อปมังสวิรัตนะโอเคไป ลุยต่อเลยนะครับหน้าโลที่ห้าไปเลย จังหวะนี้ต้องมาแล้วป่ะสีทองนะ จังหวะนี้เนี่ยชาร์จมันไปเลยมาพอให้ จังหวะนี้เนี่ยมาแน่นอนสีทองนะ ไม่มาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ใช่ละ รู้สึกว่าเกลือแปลกๆไว้ได้เป็นไอหน้าพุดดิ้งนะแต่ว่ามีแล้วนะครับนะ โอเคเดี๋ยวขอทำการย้ายสายก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราไปอยู่สายหนึ่งแล้วกันนะ เราจะต้องเราต้องเดินทางสายหนึ่งนะครับนะ มันไม่เกี่ยวอะไรหรอกนะ ไปลุยต่อเลยแล้วกันนะครับนะเหลืออีกร้อยหกสิบใบไปลุยเลย มาครับจังหวะนี้ โลที่หกว่ายังไงเอ่ยสีทองมาหรือยัง ไปเลยจังหวะนี้มาพอให้ เฮ้ยมาแล้วเว้ยนะ จังหวะนี้มาหนึ่งทองนะครับนะมาดูกันว่าเป็นตัวดวงเนตรหรือเปล่า จังหวะนี้มาพอให้ วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข็นฆ่าเอ้ยได้เป็นโกเกสึนะครับไม่แย่นะ อ่า ไม่แย่นะครับนะผมถือว่าดีมากเลยดวงดีนะครับนะ โอ้ได้เป็นโกเกสึร่างหนึ่งมาแล้วครับนะโอ้โคตรสวยเลยอ่ะเราได้ตัวจำกัดมาทั้งหมดอ่าโกเกสึหนึ่งตัวนะครับได้ตัวจำกัดมานะ แล้วก็ได้เป็นเด็กดอกกับอะตอมิกเมื่อกี้ก็เป็นตัวปกตินะครับนะโอเคเราได้ตัวจำกัดมาหนึ่งตัวแล้วครับ ไป ลุยต่อเลยนะกันนะครับนะเดี๋ยวเราให้พี่เจตมาดูกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมสุ่มเสร็จผมจะไม่บอกพี่เจตนะว่าผมสุ่มได้ตัวอะไรบ้างก็เดี๋ยวให้พี่เจตมาดูในคลิปนะครับนะ ไปลุยเลยแล้วกันนะ จังหวะนี้แน่สีได้ต่อเป็นสีม่วงนะครับนะโอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเราได้ไปสามทองแล้วนะครับนะ อ่าเป็นแฮมเมอร์เฮดกับตัว อ่ากอริลลาไซบอกนะโอ้ทุบอกได้ มาครับลุยต่อเลยกันนะครับนะเหลือร้อยสี่สิบใบมา จังหวะนี้แน่ โลที่อะไรก็ไม่ได้นับแล้วนะครับน่าลืมไปแล้วกันนะวันโลที่อะไรไปเลยจังหวะนี้แน่ มา จังหวะนี้นี่คือ เฮ้ยสีทองมาแล้วนะครับนะโอ้โหทองมาแบบต่อเนื่องนะ มาดูกันว่าเป็นตัวดวงเนตรหรือเปล่า จังหวะนี้ แกตามฉันไม่ทันหรอกโอ้เรียบร้อยนะโซนิกร่างหนึ่ง อืมลูกเตะคมวายุไง <laughs> โอเคถือว่าไปอัพเอาไปอัพดาว figure นะครับนะ โอเคเราได้ไปทั้งหมดสี่ทองแล้วนะครับนะโอเค มาลุยต่อเลยนะครับนะครับนะ อ่าสองร้อยยี่สิบใบนี่คือพี่เจตหวังไว้ห้าทองนะครับแต่ว่าเราได้ไปทั้งหมดสี่ทองนะมาดูกันว่าเราจะเกินเป้าหมายที่พี่เจตตั้งไว้ทั้งหมดกี่ทองนะ อ่าโอเคเป็นสีม่วงไม่เป็นไรนะ มาจังหวะนี้ได้เป็นอ่าบอลทองนะครับนะ แล้วก็ไม่มีอะไรอยู่ในกะลาไป ลุยต่อเลยครับเหลือร้อยยี่สิบใบนะ คลิปนี้นี่คือสุ่มแบบย่อยยับเลยนะครับนะสุ่มแบบเพลินๆเลย ไปใครชอบคลิปสุ่มเอ้ยใครชอบคลิปสุ่มแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเลยนะครับนะ อ่ะเป็นสีม่วงต่อนะครับนะเป็นสองม่วงอีกแล้ว รอบหน้าต้องเป็นสีทองแล้วหรือเปล่านะ ขอดวงเนตรเถอะนะครับนะเพราะว่า ดวงเนตรเนี่ยคือผมยังไม่เคยสุ่มเองได้นะคือมันได้ยากมากเลยนะดวงเนตร อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับนะเพราะว่า skill ulti ก็เท่แถมมี stun ด้วยนะดวงเนตร ไปจังหวะนี้ สุ่มไปเลย เอ้ยสีทองไปแล้วนะครับนะ หนึ่งทองโอเคหนึ่งทองก็ยังดีนะครับนะดูกันเป็นตัวอะไร แกโอ้เรียบร้อยนะครับนะโอ้โหโซนิกมาสองตัวเลยไง โอ้โหมันเกาะหลังกันมานะครับนะโอ้โหเรียบร้อยเลย อ่ะแล้วก็ไม่มีอะไรอยู่ในกะลานะครับโอ้โหโซนิกสองตัวนะ จะลองเลยนะ โอเคแล้วได้ทั้งหมดห้าทองแล้วนะครับนะมาดูกันว่า อีกหนึ่งร้อยใบเราจะทั้งหมดกี่ทองนะ หมาจังหวะนี้นายคุงนี่คือมือดีนะครับนะ อ่ะเป็นสีม่วงนะครับนะโอ้แล้วม่วงเบลเลอร์อะไรเงี้ย เป็นอ่าฟูเคเกานะ แล้วก็ไม่มีอะไร ไป ลุยต่อเลยนะครับนะ มาจังหวะนี้เนี่ยไซตามะทำการขึ้นชาร์จแล้วก็ต่อยไปเลยจังหวะนี้สีทองมาเลยหรือเปล่านะ ขอดวงเนตร โอ้โหเป็นสีม่วงนะครับนะ อ่ะไม่เป็นไร อ่ะเป็นตัวอะไร เป็นคอมโบฟินิตี้อีกแล้วนะครับนะไม่เป็นไร ไปลุยต่อเลยจังหวะนี้นะ คลิปนี้นี่คือสุ่มกันเพลินๆเลยนะครับนะ มา ลุยต่อเลยจังหวะนี้สีทองน่าจะต้องมาแล้วนะครับนะมาหรือเปล่า ไม่มาเว้ย สีทองนี่คือเริ่มเงียบแล้วนะ อ่ะน่าเป็นไอ ผู้สงสารทะเลลึกนะ ไปเหลือเจ็ดสิบใบนะครับไปลุยต่อเลยนะมา จังหวะนี้นี่ดวงเนตรนี่คือจ้องตาเราอยู่นะ จะมาหรือเปล่าดวงเนตรนะ ไปเลยจังหวะนี้ สุ่มไปเลย โอ้โหเป็นสีม่วงเลยนะครับนะโอ้โหสองม่วงนะ เป็นตัวอ่าสมายแมนแล้วก็ น่านฟ้านะ มาเหลือหกโลสุดท้ายแล้วนะครับนะไปลุยต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปรับในการันตีนะครับเอามาสุ่มต่อให้ครบสองร้อยยี่สิบใบเนาะ มาจังหวะนี้สุ่มไปเลย ไปจังหวะนี้ว่ายังไง ก็ยังสีม่วงอยู่นะครับเอ้ยทำไมสีทองมันหายไปไหนวะเดี๋ยวนะ เราได้สีทองครบมาห้าอันแล้วคือมันเงียบเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนสายก่อนเดี๋ยวเราขอไปสายสีบ้างละกันนะเออเราก็สลับไปเรื่อยนะครับนะ โอเค มาจังหวะนี้ไปต่อเลยห้าโลสุดท้ายนะครับนะ เปลี่ยนสายแล้วสีทองต้องมาแล้วไหมจังหวะเนี้ย ไปเลยจังหวะนี้ สีทองว่ายังไง ไม่มาเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมเป็นสีม่วงหลายโลแล้วมันไม่ใช่แล้วนะ มันผิดปกติละ อ่ะได้เป็นแฮมเมอร์เฮดนะ ไปลุยต่อเลย เฮ้ยทำไมสีทองมันไปไหนวะ มาจังหวะนี้ไปต่อเลยครับนะสีทองต้องมาแล้วจังหวะนี้นะ ต้องทอง ไม่ทองเว้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 หลังจากได้ของดีไปทำไมมันมีแต่ม่วงวะ อ่ะได้เป็นไอแทงท็อปมังแล้วก็ไอตัวซามูไรนะ มาครับลุยต่อเลย สีทองอ่ะโลเนี่ยต้องมาแล้วแหละ เพราะว่ามันเกลือมาเยอะแล้วนะ ป่าจังหวะนี้สีทองนะ ดวงเน่ต้องมา เฮ้ยไม่มาว่ะเดี๋ยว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 เฮ้ยเกมบั๊กวะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วนะเกมบั๊กหรือเปล่า ได้เป็นในไออะไรวะสปริงมาแต่นะ มา อีกยี่สิบใบนะครับ มาจังหวะนี้นี่แน่ไปเลยสุ่มไปเลยครับนะ มาสีทอง เฮ้ยสีทองไม่มาเว้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเราได้ห้าทองแล้วทำไมมันอีกร้อยใบนี่คือมันไม่ได้อะไรเลยเหรอ โอ้โหได้แต่เกลือนะครับนะ อ่ะสิบใบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวค่อยไปรับตั๋วในการันตีมานะครับนะเอามาเปิดต่ออีกสิบใบ อ่ะ มาจังหวะนี้สีทองต้องมาแล้วขอกดข้ามดูสักสักตาแล้วกันนะไป ขอกดข้ามแล้วกันนะครับนะ เฮ้ยได้เป็นอะไรอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับนะเป็นดาร์กชายร่างหนึ่ง โอ้โหเจ้าหลวดอัลลอยไง โอ้โห แล้วดวงเนี่ยเราอยู่ไหนอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับนะตั๋วหมดละ อ่ะเดี๋ยวไปรับของในการันตีมาก่อนนะครับนะ อ่ะรับมาเลย อ่าโอเครับมาหนึ่งใบนะครับแล้วก็รับอีกสองใบนะ โอเคเราเหลืออีกประมาณ เราเหลืออีกอ่าอีกสิบสิบรอบนะครับได้ของการันตีนี้นะโอเคเราขอลุยต่อเลยแล้วกันนะครับนะ มา ตั๋วแดงสิบใบเพื่อหวังผลสุดท้ายขอสีทอง มา จังหวะนี้เนี่ยสีทองนะ ขอสีทองปิดฉากแบบสวยๆงามๆหน่อยละกันไป จังหวะนี้อ้อโหเรียบร้อยนะครับนะอ่ะไม่เป็นไรตั๋วแดงเกลือแต่ว่าตั๋วม่วงอย่าเกลือกันละกันนะขอแบบตั๋วม่วงให้แบบเห็นสีทองนะ มาครับตั๋วม่วง อ่ะอย่ากดปิดตู้นะ มาครับตั๋วม่วงนะคือเราต้องการหินฟินิกแมนแล้วครับนะโอเค สิบใบเพื่อหวังผล ไป จังหวะนี้เนี่ยเราล็อกกับเกมไว้แล้วนะครับนะว่าเราต้องได้สีม่วงนะเอ๊ะต้องต้องได้สีทองนะ มาสีทองอ่ะมันต้องมาแล้วจังหวะนี้นะไปเลย มาครับจังหวะนี้นะ มาหรือเปล่าเฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยกี่ทองอ่ะหนึ่งทองนะขอหินปลุกตื่น โอ้โหเป็นอะไรอ่ะ วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข็นฆ่าเดี๋ยวนะ โกเกสึสองตัว ฮัลโหล โอ้โหมาบ่อยเรียบร้อยนะครับนะ โอ้โหแล้วก็บอลทองเรียบร้อยนะครับนะ โอ้โหเรียบร้อยเลย วันนี้คืนแล้วได้โกเอสึซ้ำมาสองตัวนะครับนะโอ้โหเรียบร้อยอดเลยหินฟินิกแมนนะ ไม่นะฟินิกแมนลาก่อน โอเคไปรับของการันตีก่อนนะครับนะโอเครับไปเลย อ่ะหนึ่งร้อยใบได้เป็นตั๋วแดงอีกสองใบนะ แล้วก็ร้อยห้าสิบใบได้เป็นตั๋วม่วงอีกสองใบโอเค แล้วก็สองร้อยใบนะครับได้เป็นตั๋วแดงสามใบแล้วก็ได้เป็น อ่าเพชรสีสันนะครับเอาไปแลกของในร้านค้านะ โอเค อะไรนี้อะไรอ่ะ อัญเชิญตั๋วพิเศษเดี๋ยวนะ มันอัญเชิญพิเศษตรงไหนอีกอ่ะ อ่ะ รับไปก่อนแล้วกัน อ่า ไม่รู้ว่ามันไม่จำกัดรอบวะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารับไปแล้วมัน reset อีกอ๋อ ผมรู้ละ อ๋อ มันมีตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถสุ่มได้ประมาณสี่ร้อยกว่าใบเลยนะครับนะ โอ้โห เกมนี่คือแบบกะแจกของแบบจุกๆเลยนะครับสำหรับคนที่ดองไว้นะ ไป แล้วก็รับรางวัลการันตีสองร้อยยี่สิบใบนะครับ ได้เป็นหีบเลือกตัวละครแล้วก็อุปกรณ์สามดาว แล้วก็เป็นหินพัฒนานะครับหนึ่งกล่องนะ ไปรับมาเลย โอเคครับ สวยงามนะ โอเค นี่คือมีแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าไอ้ส่วนสุ่มตั๋วแดงนี่คือมีทั้งหมดสี่รอบใหญ่นะครับ ก็คือสามารถสุ่มได้ประมาณสี่ร้อยใบนะ เอ้ยประมาณแปดร้อยใบนะครับนะ เพราะว่าการันตีมันสองร้อยใบเนาะ ก็ ประมาณนั้นนะ บอกเลย จุกๆเลยนะครับ ของรางวัลนะ คือใครดองตั๋วแดงไว้นี่คือหวานเจี๊ยบนะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอ้โหแล้ว Free Fire แย่งช็อตอีกแล้วไงล่ะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปสุ่มแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องไนท์คุ้งด้วยนะครับนะ ผมจะได้ไปหาไอดีมาสุ่มให้ดูอีกนะครับนะ เพื่อความสนุกและความสะใจนะ โอเค ใครเดาถูกคลิปนี้ก็ว่าได้ผมได้กี่ทองก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย